ว้าวมีท่าน่ารักเพียบเลย ชิโนบุ
โอเค สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้กับผมรายการยูโรล็อก
ไม่ตั้งใจเรียน เราจะไม่ได้อยู่ที่นี่กันนะ
นะครับ ก็คลิปแรก
กับชีวิตสักทีเถอะลูก
ชิบหายเมื่อกี้อัดไปตั้งนานนะครับ พอเปิดกล้องดูดีอ้าวทำไมมันยังอยู่วะ เปิดไป โอ้โห ลืมกดอัดแม่ เว้ยเลย อัดไปเลยเดี๋ยวเลย ก็อยู่ในเกมไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็ จะมาอัดเป็น เกมแรกไปรู้ดิ นะ โอเค โอเคนะสำหรับตัวนี้ผมก็เล่นมาแล้วได้ ไม่ได้เล่นได้ดิ
ถูกสมตัดสินคนนี้
อ่าฮะ อยากเล่นคอมโบโบนัสนะฮะ อยากได้อะ ดูโคตรใจร้าย
ตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วดีมากยูมิน ผลจากการค้นคว้าของพวกเราสมาคมชิโกคุ ดูท่าทางว่าการิยาชิโนบุจะผ่านประสบการณ์ในการแข่งที่ใช้เวลา ถึงเวลาแล้วที่จะเป็นไปได้ไปตามคำนัดแล้ว ขอตั้งชื่อให้ว่า ถึงการแข่งนัดแรกจะน่าเสียดายแต่ชนะนัดนี้แล้วคนแพ้ในนัดที่สามได้เป็นชัยชนะนะยูมิน
ขออภัยที่เสียเวลา
เนี่ย Krnaki เขียน ไม่รู้เขียนถูกไหม ตัวอังกฤษด้วย
ที่มีเขาด้วย
ที่ว่าการเปลี่ยนไป ส่งผลกระทบจริงๆด้วย ถ้าดูฟังดูเนี่ยความแตกต่างของเกมสองฉากนั้นก็ใช่อยู่นะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือการควบคุมร่างกาย
ความผิดพลาดเล็กน้อย ซึ่งตูผ่านมาได้นะ
ตั้งแต่เห็น กำลังเรียนอยู่
คำว่าเริ่มต้นนี่คือของ
ไหวแน่ไหวแน่ๆยูมิน
ของพ่อน้องผมนะ
แต่ว่าคือ
เอือ
นี้เพียบเลยนะคะ
ผิดพลาดเล็กน้อยจริงๆด้วยนะครับ
ขอโทษ
ของผมมา
ที่หลังไม่ใช่เปียโน แต่เป็นเพราะว่าติดไอศกรีมมากไปหน่อยนี่เอง ขอโทษนะ ขอโทษนะ ถ้ายังเล่นแบบนี้อีก จะโดนขู่เอา
วากามิโนะนี่ตลาดคนมาก เวลาพักพาผมไปเล่นหนังกับคาริตะ อยู่หรือเปล่า
ตามได้เป็นบ้าอยู่แล้วแต่ก็ยังเรียนมาตลอด
ผมไม่โหลด
รู้กันเนี่ย
แต่จะกระแสใจอย่างนี้ที่เลย
ผู้ชายไม่เลวที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อ
เก้าสิบสองเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เหมือนที่ฉันชอบคาริตะ คาริตะก็ชอบ ฉันเหมือนกัน
การที่เจ้ามาเรียนมหาวิทยาลัยที่สูงส่ง ฉันต้องการด้วยการของเรียน
ฉันคิดมาตลอดว่าชิโนบุกับเขาเป็นกันอย่างลงตัวมากแต่ว่า มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้คมเหมือนกับนี่ ถ้าเส้นขอบของแก้ว เส้นขอบนั่น เหมือนกับว่ามีด้าย
นะครับ
ผูกติดอยู่ที่นี้
ก็จะไม่ค่อยพูดอะไรหน่อย นะเพราะผมก็ง่วงแล้วนะ เพิ่งจะมาอัด ที่อยากจะเรียบร้อย สุกะ การพูดผมจะบางครั้งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ จริงๆ เอ้ยวิ่งค่ะสิครับ เออ แปดล้านเอง โอเค พี่ผมติดมอรังสิตนะ หัวใจ หัวใจมา
ด้วยการใส่ของคุณ ที่จะถูกแบ่งเบาให้ถึงผู้ท้องเสีย และสบู่กันน้ำจากเซรั่มช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสทันที ผิวดูกระจ่างใสขึ้นทันทีสี่เท่า ใช้แล้วช่วยฟื้นบำรุงอย่างน้อย ผิวจึงดูกระจ่างใสขึ้นอย่างต่อเนื่องใหม่แค่ไฮโครแรเดียของเนสวันเจลลี่พลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากเนสเล
ผู้แพ้ทีมที่หยิบไพ่สามใบติดตั้งแต่เริ่มเกมที่สองถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโอกาสก็ตกเป็นของยามาโมโตะดั้งหกแต่ถ้าว่าควีนได้แสดงความเก่งกาจด้วยการหยิบไพ่หกใบติดเกมพลิกกลับมาเป็นของควีนแล้วล่ะครับในตอนนี้ครับ จิกิริ สุดยอดยังกับ เอ ไอ เลย
ไม่ใช่นะ
เอ๋
ไม่ใช่ของอันตรายแบบนั้นซะหน่อย เราไม่เคยเล่นด้วยความรู้สึกรุนแรงแบบนั้น
คิดว่าเราได้เพื่อนมาหนึ่งร้อยคน
โอเค
แล้วทำความสนิทสนมกับเขาสิ
นะ ก็ เดี๋ยวมานะ
ร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวมาไปกินน้ำแป๊บ จะไม่ตัด จะไม่ตัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไปกินน้ำก่อน
เธอคงอยากไปซ้อมสินะ แต่ถ้าอยากอยู่เฉยๆอยากไปซ้อมเดี๋ยวนี้ จะตามใจเธอดีไหมนะ เออฮะ ไม่สิ
ปีหน้าทุกคนในระดับ เอ เป็นคู่แข่งใช่ไหม ไทจิต้องไปดูไว้สิ
มาแล้วครับ โอ้ย ก็จะไปอัดอีกเกมเลยดีกว่านะผมว่า
อย่าถอดใจ
โอเค
เขาซื้อหน้ากากนี้ไปต่างหากเราคุณหญิง
หน้าจอหน้าอายแป๊บอาย อายแป๊บนะครับ เชอะเชอะ ไอ้วอลเปเปอร์เหรอ เห็นการ์ตูนให้ผมไหม มีก็ไม่เป็นไรผมเกรงใจนะ
พูดบ้าๆคิดว่าจะยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะคิดว่ายูรินพยายามแทบเป็นแทบตายตลอดหนึ่งปีนี้แค่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวทำให้เครื่องเร็วก่อน ไป
ควีนเองก็เป็นคนเหมือนกันนะรู้ไหม โอ้คิดว่าควีนเป็นฝ่ายหยิบได้ซะอีกนะครับแต่ที่จริงเป็นการสะบัดมือเปล่าอีกแล้วครับเอานี่มัน
ไมครับไหม ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า อ่ะ เกมนี้ เกมนี้
จากฝั่งยอดฝีมือกระเด็นมาโดนหลังของควีนนะครับเนี่ย เวลาแข่งเดียวกันฝั่งยอดฝีมือเองก็เริ่มเล่นในเวลาเดียวกันครับ
นี่หรือว่าที่การที่เหลวลงเอาไพ่มาโดนชิโรบุซัง งั้นแปลว่ามีคนที่ปาไพ่ได้เร็วกว่าชิโรบุซังสินะ
อย่าเลยดีกว่า
แบบนี้ด้วยเหรอ
แอปเชียร์ไป
รู้สึกได้
เฮ้ยพุ่งไปในกางเกงโลกะ
เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟูเฮ้ย พุ่งเข้าไปหาอะไรเนี่ยนะ นายพุ่งเข้าไปหาอะไรบอกเราหน่อยสินะ ก็จะให้ดูทั้งเฟซทั้งไลน์เลยนะ ก่อนอื่นก็ไปเลย โอเคกรุณาแอดมาแล้วก็ทักกันหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เดี๋ยวแบบเช็คก่อน
ขอบคุณ มากค่ะ
อืมใครก็ไม่รู้ คิดเลขมันยากยากแต่คิดถึงเธอมากมันง่ายง่าย
อุตส่าห์มีคนมาเชียร์จากโตเกียวตั้งยี่สิบคน
นะครับ
รู้ทั้งรู้ว่าความเป็นไปได้มีน้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเชื่อว่าจะชนะ
ไอ้ ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ ใครก็ไม่รู้เอฟซี
แต่ดูก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ
ต่อน้อย
ว่าไม่มีทางเป็นไป